ครับก็สวัสดีฮะสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้ครับก็ถึงเวลาช่วงเวลาที่เราจะเฉลยแล้วครับว่าใครที่จะได้เมาส์ Notion Cyborg จากร้าน G-Speed ไปครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีคนตอบถูกก็เกือบหมดแล้วฮะ ก็คงรู้คำตอบอยู่แล้วครับว่าแชมเปี้ยนที่อยู่ในเกม แอล แอล ที่เราใบ้กันมาสองคำสองคำใบ้เนี่ยคือใครฮะนั่นก็คือ Miss Fortune นั่นเองฮะ แล้วเดี๋ยวเรามา random รายชื่อผู้โชคดีเลยครับ นี่ครับ อันนี้เราจะ random แล้วนะฮะแต่ว่า อย่างที่บอกไว้ครับว่าเราจะ random ทิ้งห้าครั้งฮะ อันนี้ครั้ง ครั้งแรก สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าฮะครั้งต่อไปเนี่ยคือรายชื่อผู้โชคดีจริงๆแล้วครับว่า ผู้โชคดีคนนั้นนะครับเขาจะเป็นใครที่ได้รับเมาส์ไปฮะ หมายเลขเจ็ดสิบห้าครับ เดี๋ยวก่อนมีทั้งหมดจริงๆเนี่ยเจ็ดสิบเก้าคนนะแต่ว่าแปดสิบเนี่ยคือทีมงานเราเองครับเราก็ไม่นับฮะอันนี้แปดสิบนะ เจ็ดสิบเก้าครับเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก แล้วก็เจ็ดสิบห้านี่ครับ คุณแตงแตงครับหน้าตายังไงเดี๋ยวไปดูครับ หน้าตาอย่างเงี้ยครับ หน้าอย่างเงี้ย แตงแตงครับ